เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้
สวัสดีค่ะ
ค
า
สวัสดีค่
รับน้องหยาดทิพย์
อุ้ยเห็นแล้วสงสารเลยอ่ะ
ะ
หนังชุบ
โอ้ยตายแล้ว
รับบทรับบทท่านขุนเลยใช่ไหม
ที่
ใช่ค่ะ
นางชุ่ม
หนังชุบ
แต่แต่ว่าท่านขุนไม่เคยเรียกนางชุ่มนะ
อย่างนี้
เรียกว่าอะไรฮะ
เรียกว่าอะไรคะ
มีแต่พี่พลอยเรียกนางชุ่ม
เขาไม่พี่เขาเล่นบทผู้หญิงอยู่
ไม่ตอนที่ถูก
อ๋อ
หลังๆเขาชอบแบบนี้
ถูก อะไรเนี่ยกินของกูอะไรของกูเข้าไปไง
อ๋อ
ตอนนั้นเรียกว่าอะไรอันนั้นไม่เรียกนางเหมือนกันเรียกอี
อุ้ยพี่สรยุทธดูด้วยอ่ะ
ดูชอบหนังอย่างเงี้ยแกชอบ
ใช่ค่ะ
โอ้โหบวงบาป
บทของพลอยทุกคำพูดท่องได้หมด
ไม่ถึงขนาดนั้นน้อง อะไรนะเขาว่าไงนะ
ที่เป็นคาถาเหรอคะ
อ่าใช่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 
เขาบอกว่าเอิ่ม
มองพี่หนุ่ยแล้วพูดลองเลยลองพี่หนุ่ยแล้ว
เฮ้ย
อ่ะเชิญ
พูด
จะมาสาบอะไรพี่
เชิญเชิญ
เขามีท่าด้วย
อ่าลองดูลองดู
เดี๋ยวหากระจกมาถึงไอ้เต้งเวงโน้น
ตัวเป็นของกูใจเป็นของกูเสพสมกายกูเสน่หาเพียงกู
เออ แล้วกูไปทำอะไรให้มึง
นี่ พูดจากับผู้หญิง
เอ้า
เขาเป็นละคร
ตอนนี้ดังมากคาถาเนี้ยค่ะ
เอาตามบทตามบท
แบบทุกคนเอาไปทำเป็นเหมือนลงอินสตาแกรม
เออใช่ใช่พี่เห็นอยู่
ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคำแบบ
ดัดแปลงอ่ะ
ดัดแปลงใช่ค่ะ
เห็นอยู่มี
ของหยาดลองดัดแปลงบ้างไหม
เมื่อกี้ส่งถึงนะอย่ามาตกแถวนี้นะ
ไม่เด้งกลับไปแล้ว
ฮะ ไหนอีกทีสิ
แต่จริงๆ หนูไม่มีพูดอันนี้นะแต่หนู
อ่าแต่ไอ้เรื่องไม่มีนี่ของพลอย
หนูจำมาหนูจำมาจากพี่พลอย
ของชื่ออะไรนะนางเอกชื่อลำพึงใช่ไหม
ลำพึงของลำพึง
ใช่ตัว
ลำพึง
คุณรำพึง
เนาะเนาะใช่ไหมเนาะตัวเป็นของกู ใจเป็นของกู เสน่หาเพียงกู เสพสมกายกู
อะไรประมาณแต่สลับคำกันนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ท่านขุนเสร็จ เสร็จลำพึง
เพราะแค่บทเท่านี้เลย
เออแล้วแล้วเรื่องนี้เนี่ยดูดูสนุกตื่นเต้นเพลงประกอบด้วย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพลงประกอบแล้วก็รวมถึงอะไรนะฮะ เล่นได้ โอ้โหพลอยนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่ละ
อืม
ถ้าถามนะฮะคือมาตรฐานพลอยเชอร์มานนี่อย่างนี้อยู่ละ
อืม
อืม
แต่หยาดเรื่องนี้รับบทหนักมาก
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ตอนแรกที่เล่นเรื่องนี้แบบอยากตื่นเต้นมาก แล้วก็พยายามทำการบ้านเยอะมากค่ะ ไปหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตแบบว่าทาสสมัยก่อนเขาต้องมีวิธีการมองได้แค่ไหน
อื
หรือว่าพูดจาได้แค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ม
เราไปทำ research ข้อมูลแล้วก็อ่านบทเยอะๆค่ะ
อืม
ก็เพราะว่าเราใช้ช่วงเวลาเป็นทาสนาน เกือบเกือบจะครึ่งเรื่องเลยอะค่ะ
อืม
เรื่องนี้อาจจะได้รางวัลนะเนี่ยหยาดเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ดูแล้วสงสารเหลือเกินคุณเอกราชคุณลองดูสิ
อืม
คุณอยากจะเข้าไปโอบประคองนางชุ่มทันที
เออโอ้โหฉากนี้ยิ่งโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห
แต่ตอนถ่ายอาจจะแบบพยายามไม่พูดกับใคร พยายามแบบ
ให้ทำให้ตัวเองนั่นเหรอ
พยายามทำให้ตัวเองเป็นชุ่มจริงๆอะค่ะ เพราะว่าบทยากมาก
อืม
อืม
เราไม่เคยรับบทยากขนาดนี้มาก่อนค่ะ
ใช่ไหม คือบทที่เล่นเคยเล่นก่อนหน้านี้ก็จะไม่แรงถึงขนาดนี้
ใช่ เรื่องนี้ยากที่สุดแล้วค่ะ ยอมรับเลยเล่นละครมาสิบปีนะคะ
อื
โอ้เรื่องนี้ยาก
ยาก
ม
สุดเนาะ
มากใช่
นี่ฮะ โอ้ จริงๆเป็นอย่างนั้นไหมตัวเราอ่ะ
ตัวในชุ่มเหรอคะ
ไม่ตัวเราเนี่ย
อ๋อไม่เหมือนเลยอ่ะ
ไม่เหมือน
ชุ่มนี่เป็นคนแบบ
จริงๆเป็นเป็นยังไง
แสนดี
ฮะ
หยาดเป็นคนแบบ
อันนี้คือต้องยอมรับนี่คือเรื่องราวเอ่อเป็นเรื่องประพันธ์ในสมัยรัชกาลที่ห้า
ใช่ค่ะ
ยุคนั้นมีทาสจริงๆ
มีท่าจริง
เพราะฉะนั้นก็อยู่แบบทาสจริงๆ
ๆใช่ค่ะ
เรียกว่าไม่มีโอกาสลืมตาอ้าปากเลยใช่ไหม
ใช่ก็อยากเคยถามผู้กำกับบอกว่าต้องต้องดูรันทดขนาดไหนผู้กำกับบอกว่าก็ชีวิตเหมือนดีกว่าหมานิดเดียว
ใช้คำนี้เลย
ก็บ้านไม่มีข้าวไม่มีกินต้องนอนตามพื้นตามอะไรก่อนที่จะถูกมาเป็นทาสเนี่ยค่ะ ก็เลยต้องตีความว่าดีกว่าหมานิดเดียว
อ่า คือแต่ท่านผู้ชมดูเรื่องนี้ผมแทรกตรงนี้เลยใช้โอกาส คือในเรื่องเนี่ยมันจะมันจะเป็นเรื่องเข้มข้นและมันเป็นเรื่องบาปมากๆ
ใช่
ปอทฤษฎีก็เคยมาออกกับเราไงจำได้ไหมคุณเอกราช
อ่าจำ
อืม
คือทำบาป
ได้จำได้จำได้
บอกว่าเขาเป็นหนุ่มเจ้า
มากๆคือพูด
เออ
สำราญอ่ะ
ตรงๆคือเลวร้ายมาก
คือมานี้แล้วกรรมสนองอย่างหนักเลยอ่ะ
แต่ขอให้ดูตอนจบ
อื
ใช่ค่ะ
นะฮะคือเรื่องในที่สุดมันก็จะให้เห็นตอนจบในที่สุดเนี่ยนะว่าจะสอนอะไรยังไง
ม
ใช
ใจจริงอยากจะเล่นเป็นชุ่มหรือลำพึง
่
ถามได้อะให้ถ้าให้เลือกได้
จริงๆ จริงๆถ้าเลือกได้อยากก็เล่นอยากเล่นเป็นชุ่มค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเลือกได้จริงๆอยากให้ชุ่มตอนจบร้ายบ้าง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโดนมาเยอะ
สักทีอะไรอย่างนี้เนาะ
คือไม่ร้ายเลยใช่ไหม
ก็ในเรื่องไม่ร้ายเลยก็เรื่องนี้เหมือนถ่ายทอดชีวิตคนจริงๆอะค่ะ
อืม
คือชุ่มก็ดีแบบนี้จนจบแต่ว่าละครเรื่องนี้จะสอนให้เห็นจริงๆต้องดูตอนจบว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
อืม
ชุ่มก็ทำดีมาทั้งเรื่องก็จะเป็นตัวละครตัวเดียวที่ตอนจบ ชีวิตมีความสุขที่สุดอะค่ะ
ค่ะ
อ่าถ้าจะพูดอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ แล้วจริงๆเราเป็นคนที่กระทำได้ทุกอย่างจริงใช่ไหมชีวิตจริงอะ
จริงๆก็
พี่หนุ่ยตีเข้าไปที่แขนสักป้าบสิ
ไม่เอาเดี๋ยวน้องสักศอกกลับมา
ฮะ
<laughs> จริงๆอยากเป็นคนยอมคนนะคะ
จริงเหรอ
แต่ถ้าโดนตบขนาดนี้ก็คงไม่ยอมอ่ะ
ก็สู้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
คงไม่ยอมไม่ยอมแน่ๆคงไปฟ้องแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยอม ได้ข่าวว่าแกล้งคนในกองถ่ายนะ
หนูโดนแกล้ง
ฮะ
อย่าแต่โดน
โดนใครแกล้ง
โดนแกล้งทุกวันเลย
ใครแกล้ง
พี่ปอเนี่ยตัวดีมากค่ะ
ปอทฤษฎีใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละอีตานี่
ก็พุ่มกับด้วยค่ะ
อ๋อ
พี่พลอยด้วยทุกคนนะคะ
อ้าวเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะฮะ ผู้กำกับฮะพลอยฮะปอ หยาดมาบอกว่าคุณสามคนไปแกล้งเขา
จริงเหรอ
อ่ะตะกี้บอกอยู่
นี่ไง
ไม่เขาแกล้งหนู
ก็ใช่ไงเขาแกล้งหนูไง
อ๋อใช่
เออ งงใช่ไหมเห็นไหม นี่ไงบอกว่าตื่นเช้า นี่ไงนี่ไง อ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยก็จะรับบทแม่ด้วยนะนี่เป็นครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะใช่
เดี๋ยวจะมีต่อไปใช่ไหมฮะ
มีต่อไปค่ะก็ในเรื่องเราจะเล่นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
ค่ะ
อืม
จนเลิกทาสใช่ไหมคะ
อืม
จนเปลี่ยนยุคเปลี่ยนการแต่งตัวพอเริ่มมีแบบวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา
อืม
ก็คนไทยก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่อะไรเงี้ยค่ะเราก็เล่นถึงยุคนั้นในเรื่องเดี๋ยวเล่นตั้งแต่อายุแบบสิบเจ็ดจนถึงสี่สิบเนี่ยค่ะเกือบเกือบสี่สิบ
อื
อืม
ม นี่ไง
อ๋อนี่เอาเอาอนาคตมาให้ดูได้ใช่ไหม
อันนี้อันนี้เป็นลูกลูกหนู ใช่
ทางช่องไม่ว่านะฮะนี่ยังไม่ได้ on air ใช่ไหม
ยังค่ะ
ตัวอย่างนะฮะอ๋อ
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นปิดท้ายนะฮะนี่การการกลับมาเล่นเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นคนนักแสดงเจ้าบทบาท
ค่ะ
ไหนลองเป็นอีชุ่มหน่อย นางชุ่ม
มีชุ่มเหรอคะ
ทำหน้าแบบกูแบบ
อืมอืมชุ่มก็จะต้องแบบหลบตานิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ น้องไบร์ท เป็นคุณลำพึงให้พี่สักนิดหนึ่ง
เออแล้วต้องพูดว่าอะไรบ้างจ๊ะเช่นต้อง
อีชุ่ม
เท่าที่เห็นเมื่อกี้ต้องบีบหน้า
อืม
นางชุ่ม
นางทาสชั้นต่ำ
เออ
เออ
โอ้
แรง
เอางี้เอางี้
จะดีเหรอเอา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 ใหม่
เพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่าง
เอาคำใหม่
หยาดเขาเป็นเจ้าบทบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยให้หยาดเป็นลำพึงก่อนสมมติ
ได้ค่ะ
เออเออ
แล้วน้องไบรท์เป็นนางชุ่ม
ชุ่มก็เศร้าอย่างเดียวเศร้ามากๆอ่ะ
ชุ่มก็อย่าไปยิ้มอย่า
กลัว
อย่ายิ้มนะ
ชุ่มต้องเศร้า
เขา
อย่าลืมชีวิตเราดีกว่าหมานิดเดียวนี่พุ่มกับ
อ่ะกล้องจับภาพคู่นะฮะ ขวัญสนุกใหญ่แล้ว
นี่นี่พุ่มกับ
ขวัญสนุกใหญ่
อย่าลืมอย่าลืมเมื่อกี้น้องเขาบรีฟ
น้องอย่ายิ้มน้องอย่ายิ้มน้อง
จริงๆทางนู้นนะ
เป็น
ต้องรันทด
แสดงเจ้าบทบาทอยู่
ลำพึง
เออ
เออ
ทางนู้นนะจ๊ะจริงๆ
ไม่ได้เอาเร็ว
อ่ะลอง
แล้วอ่ะ
พุ่มกับสั่งแล้วเร็วเอาเลยหนึ่งสองสาม
ดูซิ
หนังชุ่ม หนังทาสชั้นต่ำ คุณพิทักษ์เป็นของข้า
คุณพี่เดี๋ยวเธอ
นี่นางชุ่มมันแอบยิ้มค่ะ
แล้วต้องพี่ต้องพี่
จับมันไปโบยเดี๋ยวนี้
คุณพี่
พี่ยังยิ้มเลย
เล่นไม่ได้ของคนนี้
นี่ เก็บกดมากใช่ไหมเนี่ย
ทางนู้นเลยน้องหยาดเชื่อพี่หันไปทางนู้น
ไม่สองคนนี้กวน
ไม่ใช่
เอาทางนู้นแหละทางนู้นน้องหยาด
อยากเก็บกดสดๆอ่ะ
ฮะ
ทางนู้นทางนู้นเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตากลัวว่ะ
เริ่มแล้วเริ่มเราเป็นลำพึง
อ่ะถ้างั้นเป็นลำพึงขวัญขยับออกมานิดนึง
ได้ค่ะพี่พร้อมค่ะ
หยาดเข้าไป
ท่านขุน
เข้าไปเลยฮะยืนได้ยืนได้เป็นไม้เดี่ยว
เฮ้ยถึงยืนเลย
เชิญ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 เลยค่ะ
หนูเป็นลำพึงเหรอคะ
เป็น
ไอ้จิต
ไปไป
ลำพึง
หัวดา
เนี่ยค่ะ
เป็นลำพึง
ปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขยับมาทางนี้ให้ค่ะ
ดูซิว่าสมบทบาทพี่หน่อยไม่ต้องตอบโต้เจ้าท่านขุนตอนนี้กำลังอยู่ในมนต้องมนอยู่
น้องมนเมื่อกี้อะไรของกูนั่นน่ะ
ต้องงงงพูดไม่ได้เลยพูดตบปาก อ้าว
พร้อมพูดตบปาก
เฮ้ย ยังมีตัวช่วย
คุณพี่เจ้าคะทำไมถึงทำกับน้องแบบนี้
พี่ไม่ทำอะไรเลย
ตอบให้มันเป็นท่านขุนเลยสิคะ
บอกว่าอย่าพูด
เอาปิดปากไม่ได้
พูดแล้วก็หัวเราะ
แล้วก็อะไรนะตัวเป็นของกูใจเป็นของกู เสน่หาเพียงกูเสพสมกายกูเขาไม่ต้องมนหนูเลยอ่ะ
อย่าอย่าอย่าไปเชื่อ
ไม่ปัญหาคือว่า
อย่าอย่า
เขาไม่ต้องมน
คุณลำพึงเวอร์ชันนี้จะเอาเขาเหรอ
ท่านขุนโดนของเยอะช่วงนี้ผิวเข้มขึ้นนะคะ หน้าหมองไปนิดนึง
ตายแล้วรัก
โดนของจนหน้าเข้มเลย
อาทิตย์นี้เราควรจะเชิญหยาดมาทั้งอาทิตย์เลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพักกันตรงนี้เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงครับ เช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะครับก็เมื่อวันศุกร์ใช่ไหมช่องสามเราประกาศเปิดตัวงานประจำปี
อ๋อใช่ใช่ค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
อืม
ก็อยากไปด้วยวันนั้นค่ะ ก็มีการแบบแถลงข่าวว่างานกีฬาสีปีนี้จะจัดวันที่
อ๋อ
หก เมษายนนะคะ ที่ราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ในงานเนี่ยเขาจะมีการจับฉลากแบ่งทีมสีฟุตบอลนะคะ
อืม
มีสีส้มเปรี้ยวกับสีเขียวหวานค่ะ
อืม
คนที่จับได้สีส้มเนี่ยไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าตาเป็นอาวุธ
เพราะ
น่ารัก
อืม
ใช่ มีพี่ลมพัชตะ
อ่า
พี่โป๊ปธนวัฒน์นะคะ
ค่ะ
มีเกรทวรินทร์อเล็กซ์เรนเดล สมาร์ท บอยปกรณ์ หมากปริน แล้วก็เคนภูมิภูมิค่ะ แล้วก็คนที่เป็นหัวหน้าทีมก็คือพี่ออฟพงษ์พัฒน์ค่ะ
อืมสีส้มเปรี้ยว
อ๋อ
แล้วก็พี่โกตีก็อยู่ทีมสีส้มด้วย
โทษนะฮะทีมนี้น่าเป็นอาวุธเหรอฮะโกติอะ
หล่อสุดแล้วพี่โก้อะหล่อสุดในทีม
โอ้
ส่วนสีเขียวหวานนะคะ มีพี่เต๋าสมชายเป็นกัปตันทีมนะคะ
อ่า
ลูกทีมมีพี่ปอทฤษฎี พี่อ่านวิทยาณเดชน์พี่หลุยส์สกอต
นี่ไงฮะ
มาริโอ เมาเลอร์ แล้วก็พี่กิตดนัยค่ะ
มันน่าจะเป็นทีมนี้มากกว่าใช่ไหม
คือทีมนี้ดูเหมือนหน้าตาจะสู้ทีมส้มเปรี้ยวไม่ได้เลยนะเนี่ยเขียวหวานเนี่ยมีณเดชน์เนี่ย
<laughs>
นะฮะ
ใช่ก็พี่ออฟเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าจะเอาหล่อเนี้ยบสะอาดต้องไปอยู่สีเขียว ถ้าจะเอาหล่อเซอร์เซอร์หน่อยต้องมาอยู่ทีมเขาเขาบอกอย่างนี้
อ๋อ จริงๆหล่อเฉลี่ยกันทั้งคู่ฮะ
ผมใช้คำว่าเซอร์เซอร์เหรอ
อืม
ฮะ
หรือสกปรกไปเลยก็ได้ฮะ
คุณเอกราช
ใครว่าเลย
เนี่ยทำวงแตก ใช่ไหมฮะไปฟังเสียงหน่อยไหมกัปตันของทั้งสองทีมเนี่ยฟังดูหน่อย
ค่ะได้ค่ะ
กองเชียร์ก็ทำตามหน้าที่นะครับ อยู่สีไหนก็เชียร์สีนั้นนะครับ อย่าลำเอียง อย่าเห็นว่าสีส้มดีกว่าหน้าตาดีกว่าจะมาเชียร์สีส้มไม่เอา ต้องทำตามหน้าที่เป็นกองเชียร์สีเขียวก็เชียร์สีเขียวไปนะครับ อย่าแบ่ง อย่าแบ่ง อย่าคิดว่าแบบ ฝั่งนี้มีประกรณ์มีอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอานะไม่เอา
ครับก็ก็ผม ไม่ขอพูดอะไรดีกว่าเพราะผมฟังอย่างนี้ทุกปี นะครับสุดท้ายก็ เดี๋ยวไม่ดูกันวันนั้น ไม่อยากจะ ครับเปล่าครับก็โอเคครับก็เชียร์สีส้มไปนะครับเพราะว่าเป็นโอกาสเชียร์ครั้งสุดท้ายแล้ว
ปีหน้าก็เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี
ไปได้ครับ
นี่คู่นี้ลงไปเหมือนจะไปตีกันนะฮะแต่ไม่ใช่ฮะคือมาดผู้นำนี่นี่
ค่ะ
และยังไงกิจกรรมในงานนอกจากฟุตบอลดาราช่องสามสีส้มเปรี้ยวกับเขียวหวานแล้วมีอะไรอีก
ค่ะ ก็ในงานก็จะมีเป็นขบวนพาเหรดค่ะจาก
อืม
ละครทั้งหมด หก เรื่อง ก็จะเป็นแบบอลังการมาก แล้วก็จะมีขบวนพาเหรดของพระเอกนางเอกด้วยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยระหว่าง คั่นเวลานะคะด้วย The Voice ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตจากซุปตาตัวจริง
อืม
มีณเดชน์ ยาย่า มากกี้ พี่ออฟพงษ์พัฒน์ด้วยค่ะ
บอยด้วย
บอยด้วยใช่ค่ะ
อ๋อก็เท่ากับว่าคู่ณเดชน์ยาย่าคู่บอยมากกี้แล้วก็ พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ที่เกินเกินไหม
พี่ออฟ
นะฮะ แต่แกเป็นยุคนั้นเลยคุณเอกราชคุณจำได้ไหมคอนเสิร์ตพี่ออฟอะพงษ์พัฒน์อะ
โอ้ยุคไหนอ่ะ
ถึงลูกถึงคน
ผมไม่ค่อยทันหรอกผมยุคหลังแล้ว
นั่นไงพออยู่กับน้องหยาดพูดอย่างนี้ สำหรับท่านที่ต้องการบัตรนะฮะแจกฟรีเหมือนเดิมไม่จำหน่ายนะฮะแจกบัตรเข้างาน วันศุกร์สิบห้ามีนาคมที่ช่องสามอาคารมาลีนนท์ตั้งแต่บ่ายสาม วันเสาร์ที่เดอะมอลล์บางกะปิตั้งแต่บ่ายสามและวันอาทิตย์ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าตั้งแต่บ่ายสาม ไปรับบัตรกันฟรีนะฮะท่านผู้ชมฮะก่อนจะไปร่วมงานกันหกเมษายน
ค่ะ
ค่ะ
ราชมังคลากีฬาสถานนะฮะ
เก็บหางบัตรติดตัวไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากจบงานแล้วเราจะมีจับสลากแจกรถยนต์ให้กับแฟนข่าวด้วย
ใช
เหมื่อนเช่นทุกปีนะฮะแจก
ค่ะ
ค่ะ
รถยนต์ให้กับแฟนๆ
เออ ไม่ใช่แฟนข่าว แฟนข่าวแฟนละครอ่ะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละเอ้า
ค่ะ
มาถึงเรื่องของใหม่ดาวิกาหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ ก็เรื่องของน้องใหม่ดาวิกานะคะ ก็มีข่าวว่าออกจากสังกัดของคุณเอสุปชัยค่ะ
อืมอืม
ก็มีข่าวว่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องใหม่ก็บอกว่าเอ่อมีปัญหาเรื่องเงินจำนวนหนึ่ง
อืมอืม อืม
ทำให้เสียความรู้สึกนิดหน่อย แต่ว่าได้เคลียร์กับพี่เอแล้วก็จบกันด้วยดีค่ะ
อืม
พี่เอก็บอกว่าไม่เคยโกงเงินค่าตัวนะคะ แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าจบลงด้วยดีแล้วเหมือนกัน
อืมอืม
ก็มีเสียงพี่เอมาให้ฟังด้วยค่ะ
อ่ะฟังดูฮะ
เราเคลียร์กันจบแล้วเหมือนที่น้องใหม่พูดแต่ว่าทุกเรื่องเคลียร์กันหมดเรียบร้อยอย่างเนี้ยค่ะ ป้าพี่เอว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยคือหมายถึงถ้าพวกน้องหมายถึงการโกงอะไรเกิดขึ้นน้องใหม่เขาคงไม่ทำธุรกิจต่อกับพี่เอหรอกครับผมเลยเนี้ยครับคือจริงๆพี่เออยากให้ทุกคนเข้าใจน้องใหม่น้องใหม่ไม่ได้ไม่ได้ถีบหัวพี่เอส่งเลยซึ่งพี่เอว่าคนเราก็มีโอกาสที่จะเลือกก็ไม่มีดินผืนใดให้ไออุ่นเท่ากับดินที่คุณถือกำเนิดไม่มีใดไม่มีดินผืนใดเขาเรียกอะไรนะ จะมั่นคงเท่ากับดินที่คุณลงสำมะโนครัวไม่มีดินผืนใดให้คุณเดินเท่ากับดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่แล้วไม่มีดินผืนใดมีความหมายเท่ากับดินสุดท้ายของเผ่าพันธุ์แต่วันหนึ่งถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาเดินกลับมาที่นี่นะครับแม่ทุกคนอ้าแขนรับถึงว่าคุณไปได้ดีเราก็จะนั่งตบมืออยู่หน้าจอทีวีแล้วก็ชื่นชมในรางวัลที่คุณได้จริงๆครับจากใจจริงไอสุภชัยเอสุภชัยค่ะ แต่น้องอ้ำบอกว่าเอาน้ำบัวบกไหมพี่เอเพราะช่วงนี้พี่เอเจอปัญหา
อ่าน้ำโบบอกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะที่เตรียมมาจากบ้านเลยนี่หยาด ไม่มีดินพื้นใดให้อะไรใช่ไหมฮะ
อ๋อ
โอ้เตรียมมาจากบ้าน อ่ะวันนี้ขอบคุณน้องหยาดมาก
ค่ะ
ค่
ค่ะ
วันหลังมาอีกนะคะ
ะขอบคุณเหมือน
วันหลังมา
ติดตาม
กันค่ะ
อีกนะฮะสนุกสนานดีนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบใจมากนางชุ่ม
นั่นไง
ละครบ่วงบาป
ลำพึงมาทันที
นะฮะ
ค่ะ
อ่ะเราลากันไปด้วยเรื่องของเกรียนตัวพ่อบอยปกรณ์ล่าสุดประกาศลดความเกรียน ไม่ใช่เพราะมีใบสั่งจากผู้ใหญ่ช่องสามห้ามเกรียนนะฮะ คือมันมีลือกันว่าห้ามเกรียนและเพราะจะขัดกับความรักความเป็นพระเอกเจ้าตัวบอกไม่มีปิดท้ายด้วยเสียงของบอยนี่แหละ นะฮะฟังดูฮะ
ไม่ได้มีใครสั่งเลยครับผมลดของผมเองครับผมก็คือมันก็เป็นอะไรที่ผมเตรียมตัวสำหรับละครที่ก่อนพรพรหมจะออนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวละครนาวีเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนจะติดภาพผมแบบเกรียนๆฮาๆอะไรเงี้ยพอประมาณสักเดือนหนึ่งก่อนละคร on air ครับผมก็เหมือนกับว่าเออพยายามถ่ายรูปก็ลงรูปให้มันเรียบร้อยหน่อยอะไรเงี้ยคือลดความเกรียนตัวเองลงมาอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบไม่ได้ว่าจะเลิกหรืออะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ